คนใดขายตนขายชาติบังอาจชี้ทางให้ศัตรูนี่นะครับ มันเป็นบทเพลงของ ชื่อเพลงเราสู้นะครับ ซึ่งหลายคนก็ร้องได้นะครับ ผมก็เคยเปิดอยู่ในรายการค่อนข้างจะบ่อยครั้งนะครับ ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงไหมมันไม่ใช่มีเฉพาะในไทยนะมันต่างประเทศมันก็มีนะไอ้พวกขายชาติเนี่ยนะครับ พวกชี้ทางชี้โพงให้กระรอกเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมคนพวกนี้ถึงกล้าที่จะทำทำไมคนพวกนี้ถึงไม่รักในแผ่นดินที่ตัวเองอยู่ นะครับ ก็เพราะว่าผลประโยชน์อย่างเดียวครับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะการถือหุ้นการครองหุ้นการได้หุ้นการถือเงินสดการมีทองคำนะครับ การได้บ้านหรูอยู่สบายการได้รถหรูเอาไปขับขี่เนี่ย มันเป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ รวมถึงเรื่องถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็จะได้ตำแหน่ง นะครับ อาจจะได้ตำแหน่งขยับขึ้นมาในตำแหน่งหลักๆตำแหน่งสูงขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อแลกกันมากับการขายชาติให้กับศัตรู อันนี้ถามว่ามันมีอยู่จริงไหมมันมีอยู่จริง แล้วถามว่าใครกล้าเปิดเผย วันนี้มีคนเขียนรายชื่อเปิดเผยมาว่า มีบิ๊กทหารนะครับบิ๊กทหารและก็บิ๊กนักการเมืองขายชาติจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มันมีอดีตทหารพราน นายหนึ่งนี่นะครับ <coughs> เป็นคนดังในโลกทหารพรานเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนดังคนแรก ๆของโซเชียลเลยก็เป็นว่า ผมจำชื่อแกไม่ได้เลยนะ เพราะมันเป็นเสน่ห์ช่องผมไง เวลาผมพูดอะไรปุ๊บเนี่ยผมจะนึกชื่อคนไม่ออกนะครับ FC ต้องไปหากันเอาเองว่าไอเนี่ยมันใคร <laughs> ผมก็จะบอกใบ้ว่า อดีตทหารพรานคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นคนแรก ๆเลยนะครับ หรือเรียกได้ว่าคนแรกของโซเชียลเลยที่ มีปรากฏในตาม TikTok ในตาม YouTube อะไรพวกนี้จะอยู่เยอะมาก นะครับ ก็มีบรรดานายทหารระดับนายพลก็ให้ความเคารพนะครับ ให้ความนับถือว่าคนคนนี้มันผ่านสนามรบมาจริง ๆ นะครับ มันไปสู้เขามาหลายสมรภูมิเลย <coughs> นะไม่ใช่มันนะเขานะประกาศขอโทษด้วยนะครับ ผมก็เป็นคนแบบเนี้ย นะทีนี้ถามว่า ทำไมถึงต้องมาพูดเรื่องนี้ ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า ไม่มีศัตรูใดน่ากลัวเท่ากับศัตรูของคนในชาติกันเอง นะครับ ไม่มีคนไหนน่ากลัวเท่ากับคนข้างตัว เพราะเขาจะรู้เราหมดเลยทุกอย่างนะฮะ เราทำอะไรเขาก็รู้หมด เราจะขยับไปไหนเขาก็รู้หมด เราคิดอะไรเขาก็รู้หมด เพราะเรานั่งคุยกันเขาก็เลยรู้นะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้เรื่องขายชาติเนี่ยมันมากันยังไง มันมีมานานแล้วครับ นะฮะมันมีมานานแล้วนาย ทหารพรานท่านเนี่ยก็บอกมามันมีมานานแล้วครับมีตั้งแต่สมัยก็เป็นทหารพรานหนุ่มๆตั้งแต่เขาฝึกมาจนกระทั่งจบจนกระทั่งไปลงสนามรบ ออกไปสมรภูมิต่างๆเนี่ยมันก็มีเรื่องพวกนี้คือ ถามว่าทหารชั้นผู้น้อยเขารู้ไหมว่าใครทำอะไรใครสั่งอะไรเขารู้หมดครับเพราะเขาต้องปฏิบัติตามคำสั่ง แต่ก็พูดไม่ได้นะครับก็ต้องปฏิบัติตามไปตามนั้น ทีนี้ถามว่าผมเนี่ยเคยพูดอยู่เสมอว่า การเมืองเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปยุ่งกับหน่วยงานไหนหรือการเมืองเข้าไปแตะต้ององค์กรไหน การเมืองเข้าไปแทรกซึมนะครับในองค์กรไหนองค์กรนั้นนะครับอ่อนแอทันที ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความสำคัญนะครับ เพราะมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชน นะครับอะไรที่มันขัดต่อศีลธรรมอันดีเนี่ยตำรวจก็จะมีหน้าที่เข้าไปดำเนินการนะครับ เสร็จทีนี้เนี่ยพอการเมืองเข้าไปมีผลประโยชน์ร่วมกับตำรวจเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจเนี่ยมีอำนาจตามปวิอาญาสามารถมีอำนาจในการสืบสวนคดีอาญาทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่10ตำรวจตรีจนถึงพลตำรวจเอกอำนาจตัวเดียวกันใช้เหมือนกันครับ นั้นนักการเมืองเนี่ยที่ไปทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็อยากจะคบค้าสมาคมกับตำรวจพวกนี้นะครับเขาอยากจะคบค้าสมาคมเริ่มต้นจากตำรวจน้ำดีพอมีผลประโยชน์เข้าไปแลกอย่างเช่นอยากจะอยู่ที่ไหน เลือกโรงพักอยู่ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้ อยากจะอยู่ตำแหน่งไหนอยากจะขึ้นสารวัตรใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้อยากจะขึ้น ผู้กำกับใช่ไหม คือในตำแหน่งหลักๆพวกนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นกันยากมาก นะครับตำแหน่งว่าง100แต่ว่าเป็นไงครับ คนที่พร้อมจะขึ้น 2-3 หมื่นคนโอ้โหมันยากยิ่งกว่าสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารอีกนะฮะการวิ่งเต้นพวกนี้มันยากมาก แต่ถ้าใครได้แล้วก็จะคุ้มฉะนั้นโอกาสที่ตำรวจจะไปร่วมมือกับนักการเมืองชั่วๆพวกนี้เนี่ยมันก็มีสูงเพราะไหนมันจะได้ตำแหน่งที่ตัวเองต้องการ ไหนมันจะอะไรครับได้ไปอยู่ในโรงพักที่มันอยากจะได้อยู่โรงพักเกรด A บวกหรือเรียกว่า A+ เนี่ยนะฮะรวมถึงเงินทองต่างๆที่ไหลมาอำนาจวาสนาผมจะเล่าให้ฟังนะมันมีนายดาบบางคนนะ ที่ผมรู้จักเนี่ย แต่นายดาบท่านนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ดาบท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ผู้การเนี่ยนายพลตรีเนี่ยเกรงใจมากเลยนะ ทุกเดือนต้องแวะมานะครับถือกระโปรงถือกระเป๋าเอกสารแวะเข้าห้องผู้บังคับการเนี่ย ผู้การเนี่ยแวะตลอด สั่งเด็กหน้าห้องสั่งนายเวรในระดับร้อยเอกเนี่ยนะครับร้อยตำรวจเอกต้องชงกาแฟมาเสิร์ฟนายดาบ อะไรประมาณเนี้ยคือเขามีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วคนพวกนี้ก็จะฝังตัวอยู่ในพื้นที่ สร้างบารมีตัวเองนะครับเพราะว่าระดับประทวนเนี่ยมันโอกาสย้ายมันไม่มีนะครับยกเว้นว่าจะขอย้าย หรือผู้บังคับบัญชาหมั่นไส้อาจจะสั่งนะครับย้ายรับอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีอยู่นะกองทัพบกก็เช่นเดียวกัน กองทัพบกในตอนหลังเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยเละเทะหมดเลย เพิ่งจะมาดีเอาช่วงเนี่ยปี2 ปีเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นนะครับ กองทัพบกเริ่มจะมีบทบาทมากขึ้นในการโยกย้ายนายทหารและในตำแหน่งสำคัญสำคัญอะไรแบบเนี้ยเริ่มจะดีขึ้นแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหเละเทะเลยครับ วิ่งกันอีลุยฉุยแฉกนะข้ามพี่ข้ามน้องกันไปหมดเลยเหมือนองค์กรตำรวจ เหมือนกับอดีตนายพลบางท่านนะครับแซงเพื่อนร่วมรุ่นแซงพี่ขึ้นมาเนี่ยพอแซงเสร็จไม่ว่าชักบันไดหนีขึ้นมาอีกนะครับทำให้พี่ๆตามขึ้นมาไม่ทัน ทำให้เพื่อนๆตามขึ้นมาไม่ทันอันนี้คือองค์กรที่มันเละเทะนะครับการเมืองก็ไปยุ่งการเมืองก็ไปแตะเข้าไปแก้ไขระเบียบ เข้าไปแก้ไขวิธีปฏิบัติเนี่ยแล้วเสร็จพอแก้ไขเสร็จพวกตัวเองขึ้นมาแล้วก็ไปล้างวิธีปฏิบัติไปล้างข้อกฎหมายไปล้างระเบียบข้อบังคับหมดเลยเพื่อไม่ให้คนอื่นขึ้น มาทันตัวเองเพื่อจะไม่ให้ทันไม่ให้ตามตัวเองทัน นะครับก็จะเป็นแบบนี้ฉะนั้นการที่มี ทหารอดีตทหารพรานนายนี้เนี่ยออกมาเปิดเผยเนี่ยว่า ไอ้บุคคลเหล่านี้ไอ้นายทหารชั้นผู้ใหญ่พวกนี้เนี่ย มันไปช่วยเขมรมันไปยืนยันในแผ่นดินของไทยมันก็บอกแผ่นดินเขมร ที่มันได้ประโยชน์มาตั้งแต่ไปทำธุรกิจอยู่ในเขมร ไปฟอกเงินอยู่ในเขมร นะครับและตอนปัจจุบันเนี่ยนักการเมืองเองเนี่ยก็เริ่มตามทหารตามอดีตทหาร บางนายเนี่ยเข้าไป ตามอดีตนายพลเข้าไป นะครับคนที่เจาะเข้าไปถึงในตัวฮุนเซนได้ มันไม่ใช่แค่นักการเมืองเนี่ยนักการทหารนี่นะครับ ทหารนี่มีส่วนสำคัญ นะเขามีวัฒนธรรมองค์กรของเขามีรุ่นพี่มีรุ่นน้องฉะนั้นน้องต้องฟังพี่นะน้องจะเถียงพี่ไม่ได้ ถ้าเกิดสมมุติน้องเถียงพี่น้องไม่ฟังพี่วาทกรรมน้องเลวเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในแวดวงทหาร ฉะนั้นการที่นายทหารบางคนเนี่ยนะครับ ที่พร้อมใจจะไปขายชาติขายแผ่นดินที่ไปยืนยันพื้นที่ว่าแผ่นนี้ตรงนี้เป็นของเขมรเขาอยู่กันมานานอะไรพวกนี้ แล้วคนพวกนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีหน้ามีตาลอยหน้ารอยตาในสังคมนะเขาไม่แคร์ใครเลยนะครับเขาไม่สนใจข่าวหรือเขาไม่ดูข่าวผมก็ไม่ทราบแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับทั้งนักการเมืองทั้งนายทหารทั้งนายตำรวจที่เป็นอดีตพวกนี้ นะครับปัจจุบันจะมีหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ในอดีตมีแน่นอนนะครับ ก็รวมหัวกันไปฟอกเงินรวมหัวกันไปทำธุรกิจลงทุนไปทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง call center เนี่ยนะครับต้องมีคนพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ส่วนจะนักการเมืองจะเป็นใครจะเป็น7คนที่คุณรังสิมันต์โรมเผยเอาไว้ก็ต้องไปถามคุณโรมว่าเป็นใครแต่นะครับส่วนทหารเนี่ย ทหารพรานนั่นเนี่ย นะครับเขาก็เปิดเผยเขาเขียนรายชื่อขึ้นมาเลยให้นักข่าวอ่านว่าเนี่ยคนเนี้ย แม้กระทั่งนักข่าวเองเนี่ยนะครับแกก็ยังบอกเลยบอกโอ้โห มัน มันไม่น่าเชื่อนะ คนคนนี้ทำดีมาตลอดชื่อเสียงเขาดีมากเลยแต่ทำไมเขาเป็นคนขายชาติ นะครับ นี่แหละครับก็เดี๋ยวผมก็จะเปิดคลิปให้ดูนะครับว่าเขาพูดกันยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าการสนับสนุนก็มีปุ่ม Super Thanks อยู่ข้างล่างหรือปุ่มขอบคุณนะครับ แล้วก็มีการ donate ถ้าเกิดท่านนะครับสะดวกใจกันนะเอาละครับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าผมเอาความจริงมาเปิดเผยเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องดูแลผมอยู่แล้วเทวดาเทพยดา
ใช่
ต้องมาดูแลรักษาผมอยู่แล้วนะ
ทำไม ทำไมดูสิ่งที่พี่เขียนชื่อนี้แล้ว น้ำตามันจะลื้นๆยังไงไม่รู้เนาะมีความรู้สึกขนลุกแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ
หนูเจ็บ
เออ
ไม่แต่ก็
แต่
ต้อง
อ่ะ
พี่ก้าจะร้องไห้
คือจริงเรารู้สึกว่าเราเห็นผลงานรักเคารพในหลายๆอย่างที่เขาทำมา
ใช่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 
แต่เราไม่คาดคิดเลยว่า
เบื้องลึกเบื้องหลังเขา
เขาจะกล้าทำแบบนี้เลยเหรอเอาประเทศชาติเข้าไปมีผลประโยชน์ส่วนตน
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้ครับมันมีอีกเยอะ
เฮ้ย จริง
มีอีกเยอะนะโดยเฉพาะ
พี่มีอคติใช่ไหม
ไม่โดยเฉพาะนักการเมืองนะพูดตามหลักนะนักการเมืองเนี่ยตัวสำคัญเลย
อืม
เออ
แล้วก็มาสั่งข้าราชการสั่งทหารทหารมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยใช่ไหมปกป้องแผ่นดินนะแต่ทหารบางคนก็ไปเชื่อฟั
ครับ อืม ครับ เออ
อืม
งนักการเมือง
ครับ
ทำไมถึงเชื่อฟังก็เพราะผลประโยชน์นี่แหละครับมันทับถมอยู่
อืม